ไหนแล้ว
จะเอา
ไม่เอาเหยื่อยางเหรอวะ
เฮ้ยมันไม่วิบวับวิบวับนี่ต้องฉลามอยากกินฉลามปลาฉลาม
กินเหยื่อสับเหรอเดี๋ยวเจอกัน
ยังโอกาสอีกแล้วนะ หมดอ่ะบอกเลยเดี๋ยวเก้าอี้มานั่งเคาะเลยหมด บอกเลยนี่เสียดายไม่ได้เก้าอี้มาเด้นั่งเคาะเนียนๆเลย หมดอ่ะนิ่งๆอ่ะ ฮัจ้ะฮัจ้ะ ฮัจ้ะหลุดย่ามานี่เอาอีกอ่ะ อะไรโอ้โอ้โอ้จะช้อนโอ้โอ้ เสียวเสียวเออเขาเครียดเขาเครียดเขา
ไม่ได้เครียด
ไม่ใช่เขาเครียดปลา
กินไม่ค่อยเข้า
เดี๋ยว งี้งงี้ง งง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 
เฮ้ย
ง
ทำไมไม่สับล่ะ
งงงงงง
เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่สับวะ
เฮ้ยไม่สับก็กิน งี้งงี้
เฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะ
อะไรติดหน้ามันนะเห็นไหมเนี่ย
ใช่ไหม
งี้ง
โอ้ยไอ้กวางเลเอ้ย แสดงว่าตี ไปตก
งี้ งง
ยาไม่ได้
จะเอาเหลี่ยมไหน ไปเหลี่ยมไหนก่อน
ผมว่าจะตีทางนี้แหละเมื่อกี้น่ะ
ตีคอมไปเลย เดี๋ยวเอาให้ดูหน่อยงี้งงี้ง งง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 ง งี้งงงงงงง งี้งงงงงงงเขาเครียดเขาเครียดสับอย่าเลยเว้ยสับอย่าเลยเว้ย
มันไม่ค่อยออก action มันเป็นอะไรวะ
โอ้นั่นน่ะงี้งงี้ง งี้งงงี้ง งงงี้งงงงง งี้งเดี๋ยวซุ่มอยู่ในป่าตัวหนึ่งเนี่ย ไซส์เลยแหละซุ่มสากกระเบือเลย เดี๋ยวเอาให้ดู
เฮ้ย เป็นอะไรวะ
งี้ง งี้งงี้ง
อะไรเกาะไม่ได้เลยเหรอเนี่ย
งี้งงี้งงงงง งี้งง งงงงง งี้งงงง สัตว์เดี๋ยวนี้แหละงี้งงี้ง เขาหมอบเขาหมอบ เขาหมอบเขาจะเอาพี่นะเขาจะเอาริมตลิ่งแล้วนี่ ทำเป็นเล่นไม่ได้แล้วนี่
อย่าไปตีริมลิงเดี๋ยวปิงมา
เนื่อยได้ไหมเขารอนั่นน่ะงี้งงี้ง งี้งี้งโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ยัดเข้ยัดโด้ไม้สองครับมาครับชิงไหวชีวิตระหว่างกบกระโดดกับฉลามนะครับไหลเข้าไปครับ ฉลามไหลมาคลานคลานดูดอุ้ยไม่ถึงพลาดแล้วครับเราพลาดแล้วครับ
หมายสามครับหมายสามตามไปเลยครับ
โอ้โหไป โอ้โห ยัดเข้ายัดได้ยัดอะไรยัดเถอะสามแน่ครับดอกนี้ตุ้มตุ้มตุ้มไม่ตุ้มฉลามซ้ำไม่ดอกสองครับผม ลากมาครับเนียนๆครับเขย่าดิกนอกดิกนอกนิ่งนองแน่งนองแน่งนองแน่งนิ่งนองนั่งนั่งนั่งไล่มาครับไล่แล้วไล่มาแล้วเราจะเสียทีกบกระโดดครับกบกระโดดไปแล้วฮะกบกระโดดนะครับสับทีสั่งตายครับไปแล้ว ไม่โดนครับไหลไม่โดนตีซ้ำเข้าไปครับโยกเข้ามาทางซ้ายนะครับการปลาไหลครับ โดยประสบการณ์มากกว่า90 ปีครับชั้นเชิงครับเขย่านิดนึงฮะเหมือนเหยื่อใกล้จะตายเด็ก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 ยังเสียท่าเสียทีครับ ไหลมาครับเกือบคว้าผิด เบียดเข้ามาแล้วครับ ตีเข้าไปในพุ่มหญ้าต่อลากเข้ามา ทำเนียนๆทำเนียนๆโอ้ผู้โดนไม่โดนหูสัตว์เอ้ยยัดโคยัดเด้เก็บครับพลาดท่าเสียทีกบกระโดดอีกแล้วครับกัดพลาดครับตู้มเลยนะครับ
เขาเห็นที่เราที่จะตีแล้วนะครับเขาจะมาตีย้ำที่เรานะครับ
ไปแล้วครับ ไปแล้วเขาตีพลาดครับเอาไม้ออกหน่อยไหลเข้าไปไม้สอง ไหลเข้ามาเคาะออกริมตลิ่งเดี๋ยวปิงก็มาโอ้ยอุ้ยอุ้ยพลาดพลาดพลาดโอ้โหตัวใหญ่เก็บครับตอนนี้มือไม้สั่นกันหมดนะตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะชิงไหวชิงพริบกับกบกระโดดวิวัฒน์นะเป็นการแข่งอย่างแบบยุทธโมลุยป่านะฮะลุยป่าเพื่อหาเธอนะฮะสับตัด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 เป็นการเรียกให้เรานะครับเราซ้ำไปไม้สองในประสบการณ์ครับ ไหลก็ว่าโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ น้ำวงน้ำปึ๊บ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 ดูเดือดเลือดพล่านครับไปครับตามไปซ้ำตามไปซ้ำครับ
เหมือนมาแข่งกีฬาแล้ว
เฮ้ย หวดเข้าไป เฮ้ย มาครับ
ท่านมันเสียไปเฉยๆแล้ว
โดนครับโดนโอ้ยจะดูดจะดูดจะดูดครับจะดูดไม่โดนครับผมกระโดดสับทีทางตายยังสั่งนะครับยังสั่งไม่ออกฮะ
สั่งที่กูครับ
ไปครับ ต่อให้ก่อนหนึ่งแต้มครับไหลไปโดนลมพัดพิษเราซ้ำเข้าไปในป่าเลยนี่ ไหลออกมาปื๊ดเนียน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  โอ้โหคว้าผิดอีกแล้วยิดเข้ายิดเด้
สงสัยต้องเปลี่ยนกบครับ
ยิดเข้ายิดเด้
ปล่อยให้
สู้ไม่ได้กบกระโดดเปลี่ยนตัวมาแล้วตอนนี้สู้ฉลามไม่ได้เปลี่ยนตัวมาแล้วครับ เปลี่ยนมาแล้วฉลามไม่กลัวฉลามเป็นตัวเดิมครับ ไหลมาเรื่อยๆ
จะเจอใบพัดนะครับ
ไหลมาเรื่อยๆโอ้โหตายแล้วเจ้าสปริงยัดเคยัดโดตายแล้วตายเจ้าสปริงแท้ๆเลย
เปลี่ยนเป็นออจำครับ
เดี๋ยวเอาจำนะเอาจำออกมาสู้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอันน่ากัดแล้วเห็นไหมเห็นไหม หลุดมาจากกอยานในสัตว์ตุ้มเลยเลย โอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง ไปไหลเข้าไปในป่านี่ดึงออกมา ฮึดฮึด ฮึด ฮึดตามมาหนึ่งตัวฮึด ฮึด ฮึด โอ้น่าเรียบร้อยครับนี่ครับสดชื่นครับได้หมดสดชื่นระวังลื่นถ้าสดจัด <laughs> เล็กใหญ่เก็บหมดนี่มันต้องอย่างนี้ไปทำเด้อตัวหนึ่ง ตัวนี้ เรากิ่งไม้มาใช่ไหมรับเราเพิ่มไม่ต้องใส่ผู้ เอาลวดพันหรือไม่พันก็ได้อย่างนี้แล้วก็กดอย่างนี้ มัน
ให้ตีไปดิดู action หน่อย
ไอ้แค่นั้นกบสายนี่ตัวใหญ่ตีดิ ไอ้แค่นั้นกบสายไง นี่ นี่นี่กัดแล้วเห็นไหมเห็นไหมอุ๊บหน้าโดนอีกแล้วเห็นไหมเห็นไหม ติดหมดอ่ะ ในปากมันเล็กเมื่อกี้ตัวเท่าหัวโป่ง นี่ปลาหน้านี้มันต้องอย่างนี้เขียดเขิดอะไรไม่ได้หรอกมันต้องเก็บหมดสดชื่นนี่งั้น
เขาเหยื่อผมตรงนี้ไอ้เหยื่อปลอมไม่หลุมยังไม่ได้สักที
นี่ดูนะ เต็มแยงทุกวันน่ะขอแต่เจอหลุมเดินหา ฉลามนะครับ ก็ ดวงเบ็ดอย่างนี้เนาะ ดูเอาเหยื่อเองมา ดวงเบ็ดเนี่ยที่เป็นแนวตั้งเนี่ยไม่ใช่มันไม่ติดปลา มันติดปลา แต่ถ้าเอาจริงๆเวลาปลากัดอ่ะ เวลาปลากัดมันจะบิดอย่างนี้
อืม
สบปุ่มบิด
อืม
กัดแล้วบิดหัวทิ่มลงถึงติดเองจะเห็นว่ามันติดตรงกระโดงจมูกบางทีก็คาง แต่ถ้ามันเบ็ดที่เอาปลาแบบว่า เข้าลึกจริงๆวงมันต้องแบนๆแบบนี้ เองต้องเอาครีมง้างออกอย่างนี้ให้แบน พอเวลาปลากัดเองจำไว้นะ
อืม
สมมติตัวเล็ก มันนอนน่ะ
อืม
มันนอนอยู่อ่ะสมมติตัวเล็กใส่สุบจึ๊บติดเลย นึกภาพไหมนึกภาพไหม
เออ
พอตัวใหญ่กัดฟังดีนะ กัดปุ้มมันจะติดทั้งปากบนปากล่างเลยเพราะมันบิด
อืม
มันไอ้นี่ถ้าเบ็ดแนวตั้งอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเบ็ดกบยาง
อืม
นึกภาพปะ
ใช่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 
แต่ถ้าเป็นเบ็ดมันอย่างนี้เบ็ดขนาดเนี้ยปลาช่อนเล็กติดหมดเลยนะ
อืม
งงไหมงงไหม
ถ้ามันถ่างออกเอาครีมถ่างออกเรื่อยๆล่ะ
แต่ เอาครีมเอาไฟลนแล้วก็ครีมถางเยข่างทีเดียวเพราะว่ามันจะล้า
อ๋อ
มันจะแบบ ค่อยไฟแช็กลนใช่ไหมเราครีมสองอันจับครีมอันแรกจับงี้
แก๊สเป่าเลยเดียวไปเช็คลมทำไม
ไม่ได้มันจะลามถึงเบ็ดค่อยๆบิดเงี้ย
ไม่ใช่ผมจะเกะตัวเบ็ดออกมาเลย
ได้งั้นแก๊สเป่าง้างปื๊ดทีเดียวให้ยิ่งนอนยิ่งดี เวลาปลาสวบเราจะจินตนาการว่ามันสวบปั๊บอย่างนี้ เดี๋ยวจินตนาการว่ามันปั๊บสวบอย่างนี้
อ๋อมันติดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งล่างทั้งบนใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
ใหญ่นะเนี่ย
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้พี่ทำฉลามมาฝากนี่ฝากไว้นะครับน้องท้ายคลิปเกี่ยวกับดวงเบ็ดนะครับผมนะฮะ วแซม
ดูผลงานหน่อยไหม
ผลงานนะ
เนี่ย
โอเคครับจะได้เวลามาเก็บแล้วนะฮะลงกลับแล้วนะครับผมนะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับผม